เอาละทุกคนก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ก็อยู่เกม Roblox นะใน map ของ สัก map หนึ่ง <laughs> ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมกำลังจะมาเลือก map ที่จะเล่นอยู่นะสิ้นปีก็มีข่าวดีนะว่า AA เนี่ยโดน strike ไปแล้วนะซึ่งไม่รู้จะกลับมาหรือเปล่า แล้วตอนนี้เนี่ยผมก็จะกลับมาเล่นเกมในปีนี้ไงแต่ว่าไม่รู้จะเล่น map อะไรนะผมก็เลยนี่เลยฮะ วงล้อหรรษานะทุกคนเราจะมาสุ่ม map เล่นกันดีกว่านะว่าเราจะได้เล่น map ไหนนะมาลุ้นดีกว่านะคือถ้าเกิดได้เนี่ยผมก็จะเล่นแบบยาวเลยนะ
Nope.
อ่ะโหทุกคนก็นะเป็นเอกฉันท์นะ map โถส้วมนั่นเอง <laughs> เราได้เล่น map โถส้วมนะซึ่งก็เฮ้ย map นี้เนี่ยคนเล่นเยอะนะทุกคนทำเป็นเล่นไปนะก็คนเล่นระดับแบบหลักแสนนะต่อวันนะทุกคนโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็สมัคร ID ใหม่มาแล้วนะซึ่ง เราจะไม่เล่นซ้ำกับ map อื่นนะคือผมเป็นคนที่แบบว่าจะไม่เล่นซ้ำ ID กับ map อื่นเลยนะอย่างเช่น map All Star เนี่ยผมก็จะมี map All Star อย่างเดียวแล้วก็ map Anime Adventure เนี่ยผมก็จะมี Anime Adventure อย่างเดียวเลยนะคือผมจะเป็นคนที่แบบว่าเล่นแล้วแบบไม่อยากให้ ID มันซ้ำกับ map อื่นนะบางทีเราต้องการเวลาไปฟาร์มอะไรอย่างเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องแย่งกันไงมาแล้วทุกคนก็เป็นครั้งแรกนะที่ผมเล่น map โถส้วมนะคือ map นี้เนี่ยมันเปิดมานานแล้วนะแต่ว่าผมไม่เคยแวะเข้ามาเล่นเลยนะเมื่อกี้ผมก็เลยแวะเข้ามาเล่นมาหนึ่งตานะซึ่งก็ แพ้ <laughs> แพ้นะด่าน easy เดี๋ยวผมแพ้ได้ไงก็ไม่รู้นะรู้ว่าตัวมันกากไปก็ไม่รู้แฮะทุกคนไอตัวที่มันแถมให้มานะมันก็เป็นตัวแบบ common อะตัวกากๆอะทุกคนผมก็เลยจะไปหา trade ตัวแล้วกันนะเดี๋ยวตอนนี้ไป มันมีโซนอันนั้นอยู่อะอะไรนะอันนี้นี่ทุกคนเห็นไหม Trading Plaza นะเราจะมา trade ตรงนี้กันแล้วกันเนาะ คือเราจะไป trade กันตรงนี้ก่อนนะมาเดี๋ยวเรามาหาแบบ พวก trade ให้ดีกว่านะทุกคนหาของฟรีแป๊บ
A few moments later.
เอาแล้วทุกคนตอนนี้ผมก็ได้ทำการไปขอตัว trade มานะคือมีคนใจดีหนึ่งคนนะทุกคนให้ตัว trade เรามาซึ่งผมไม่รู้ว่า <laughs> ไอตัวพวกนี้เนี่ยมันโหดหรือเปล่านะแล้วก็ลองเอาไปเล่นก่อนแล้วกันนะก็ระดับสูงที่สุดที่เขาให้ผมมานะน่าจะเป็น Legendary นะอันนี้เป็นอะไรอะเป็น Exclusive เหรอน่าจะเป็นของอีเวนต์เกี่ยวกับอันนี้ผมก็ไม่รู้นะไม่รู้อีเวนต์ไหนเหมือนกันแต่เขาก็ให้ผมมานะซึ่งก็ขอบคุณมากๆนะทุกคนเป็นคนไทยนะอ๋อมันเป็น open เหรอ มันให้เราเปิดได้เหรอเอ้า ระดับ rare โอ้โหไอเราก็นึกว่าเป็นตัว Exclusive นะไม่ใช่เป็นระดับ rare อ่ะเดี๋ยวใส่ไปก่อนนะซึ่งผมไม่รู้ว่าตัวไหนมันโหดบ้างนะไอตัวเขียวๆอันนี้ผมก็ไม่เอาไปใส่แล้วกันนะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปลองเล่นดูดีกว่านะมาเดี๋ยวเราจะเล่นเป็นระดับ hard ก็พอแล้วมั้งนะทุกคนเพราะว่ามันแนะนำให้เป็น epic นะซึ่งเราก็มีตัว Legendary แหละแต่ว่า มันไม่น่าไหวนะผมว่าเอาแค่ hard ก็พอละไม่งั้นนะผมเดียงแน่ๆทุกคนอ่ะ ไม่รู้อะไรละผมใส่ก่อนเลยแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ตัวไหนดีไม่ดีนะผมใส่ตัวแพงๆก่อนเลย นี่นะก็เป็นการเล่นครั้งที่2นะคือรอบแรกเนี่ยผมเล่นมาแล้วนะแต่ว่าแพ้นะทุกคนก็อันนี้จะเป็นการเล่นครั้งที่2นะ นี่คือเกมที่คนเล่นกันเป็นแสนเลยทุกคน ทำไมมันดูแบบว่า เหมือนไม่มีอะไรเลยแฮะ <laughs> แป๊บนึงนะเดี๋ยวผมขอวางไอ้ตัวพวกนี้ก่อน อ๋ออย่างน้อยเขาก็มีเอฟเฟกต์นะอันนี้ มาดูไอ้ตัว Legendary ดีกว่านะทุกคนตัวนี้นะ damage 200ตีอยู่1วิ ตัวนี้ damage 250ตี 0.5 เฮ้ยทำไมตัวนี้มันเหมือนจะดีกว่าวะ แต่ระยะอันนี้มัน15นะอันนี้มัน10เอ้า มันก็ดีกว่าตัวอันนี้เปล่าวะ Legendary เปล่าวะแป๊บนึงนะ <laughs> ผมงงเลยเดี๋ยวลองอัพไว้คู่กันแล้วกันนะทุกคนคือผมอยากรู้ว่าไอ้ตัวไม่ใช่ mythic ดิตัว epic กับตัว Legendary เนี่ยอันไหนมันจะดีกว่ากันนะอ่ะอัพไปแต่ว่าค่าวางตัวนี้เนี่ยแพงมากเลยนะตัวนี้เนี่ย500เลย เดี๋ยวเราลองอัพคู่ไปดูก่อนนะว่าอันไหนมันจะดีกว่ากัน มาตัวนี้นะเราก็อัพเป็นเลเวล2ทั้งคู่นะคือไอ้ตัวนี้เนี่ยจะอัพแพงมากเลยทุกคนแต่ว่ามันก็ damage ค่อนข้างที่จะดีนะแล้วก็เวลาโจมตีเนี่ยเร็วมากเลยแล้วก็ตัวนี้เนี่ยอัพถูกนะแต่ว่า เรื่องของ damage อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนยังสู้ตัวนี้ไม่ได้นะเดี๋ยวลองอัพไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเพราะว่าตัวนี้เนี่ยน่าจะอัพแพงกว่านะเพราะเป็นระดับ Legendary นะโอเคมาตอนนี้นะ Reindeer Speakerman ของผมเนี่ยอัพตันเป็นที่เรียบร้อยนะ damage อยู่ที่ 1,000 นะทุกคนตี 0.2 วินาทีนะตีเร็วมากๆเลยแล้วก็ Elf Camera Woman ตัวนี้เนี่ยกำลังจะ ยังไม่ตันเลย <laughs> ตัวนี้นะ damage 1,500ระยะ 35 นะตี 0.5 วิก็คือยังตีช้ากว่านะแต่ damage ดีกว่านะก็มันก็สูสีกันนะตัวนี้แต่เรื่องระยะเนี่ย เอฟดีกว่านะทุกคนคือผมยังไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับตัวละครในเกมนี้เลยนะว่าตัวไหนเป็นตัวปั๊มเงินตัวไหนเป็นตัว damage อะไรอย่างเงี้ย support หรือว่ามันมีแค่นี้วะ <laughs> คงไม่มีแค่นี้หรอกนะไปเดี๋ยวเราเล่นกันไปเรื่อยๆก่อนนะทุกคน ดูกันไปดูกันไป ก็ตอนนี้นะผมได้ทำการอัปเกรดแล้วก็วางตัวครบ15ตัวไปแล้วนะทุกคนคือไม่รู้ว่าจะผ่านหรือเปล่านะมันก็ดูยากอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูดิขนาดตัวแบบ Legendary นะหรือว่าตัว Legendary ตัวนี้มันกากกว่าทุกคนอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมก็ <laughs> ขอเข้ามาอีกทีนึงไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะเดี๋ยวลองเล่นดูก่อนละกันผมกะว่าเดี๋ยวจะเล่นไปสัก 4-5 ชั่วโมงก่อนนะแล้วก็เอามา ดูอีกทีนึงละกันนะว่ามันเป็นไงนะ ผมอาจจะมีตัวดีๆแล้วก็ได้นะคลิปนี้เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนอันนี้คือการเล่นครั้งที่2นะการมาลงแมปหาตังค์เพื่อที่จะเอาไปสุ่มตัวนะเดี๋ยวดูก่อนว่าอันนี้ผมก็ยังไม่รู้นะตัวไหนมันดีนะผมก็จะสุ่มไปมั่วๆก่อนแล้วกันเนาะแล้วก็น่าจะต้องทำ macro ฟาร์มเงินนะทุกคน macro ฟาร์มเงินต้องเข้าละผมต้องทำละ <laughs> คืนนี้ผมจะได้ฟาร์มเงินทิ้งไว้ไงแล้วก็พรุ่งนี้นะเราจะมาเล่นกันต่ออีกทีหนึ่งเราจะได้เอาตังค์มาสุ่มตัวนะสถานการณ์ตอนนี้นะทุกคนมันดูก้ำกึ่งเหมือนจะแพ้เหมือนจะชนะอยู่นะเพราะว่า ผมไม่รู้เป็นเพราะว่าผมกด auto skip ไว้หรือเปล่านะ มันก็เลยแบบทำให้ตีมอนไม่ทันนะ ตอนนี้เรามานั่งลุ้นดีกว่านะว่าจะผ่านหรือเปล่า เฮ้ยมันมีตัวแบบโจมตีนี้ไอ unit เราได้ด้วยเหรอ เพิ่งรู้เพิ่งรู้เพิ่งเห็นเพิ่งสังเกตเลยเนี่ยเฮ้ยมันฉายแสงอะไรใส่ผมวะ เนี่ยมันเหลือแค่นี้ทุกคนจะผ่านหรือเปล่าอ่ะ อันนี้ต้องลุ้นละ มาดูดีกว่านะ เอ้ยแต่ดูทรงดีนะ ดูทรงดีเหมือนจะผ่านแฮะ เอ้ยมาละทุกคน อันนี้ตัวไหนเป็นบอสไอตัวนี้เป็นบอสเหรอโห เลือด800,000นะ แต่เราตีแรงไง มาแล้วไหลเป็นน้ำอุ้ย แล้วเราก็ผ่านไงทุกคน ขอกลับล็อบบี้แป๊บหนึ่งนะ คือตรงนี้ใช่ไหมมันเป็นที่สุ่มตัวละครเราอะเออ น่าจะเป็นตรงนี้นะ เรามีเงินอยู่400อะเรายังสุ่ม เราสุ่มได้นะ แต่เรายังไม่สุ่มดีกว่านะน่าจะเก็บไว้ครบ900ก่อนเดี๋ยว เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมขอตัวไปเก็บเงินก่อนนะ
A few moments later.
อ่ะทุกคนตอนนี้ก็ผ่านมาประมาณ หลายชั่วโมงแล้วนะ ผมมาเดินตามหาพลุอยู่ <laughs> ตรงนี้เลยนะโอ้โหยังหาไม่ครบเลย แล้วก็เรามีเหรียญอยู่แค่3,000 3,700เองอะทุกคน เราก็ต้องไปแบบ ลองไปสุ่มสักหน่อยไหมคือ ผมเนี่ยผมเดินเก็บพลุมาได้ประมาณ 11 อันนะ ก็ยังไม่ครบเลยนะ ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันนะขี้เกียจไปเดินตามหานะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหา warp อาทิตย์หลังดีกว่านะ ก็มาสุ่มดีกว่านะทุกคน คือเราจะสุ่มได้ประมาณ 40 ตัวนะ ก็ unit กำลังจะเปลี่ยนช่างแม่งเถอะนะผมไม่รู้เรื่องอะไรเลย <laughs> ไม่รู้อะไรเลยนะจริงๆ อ่ะ เดี๋ยวเอาเลยแล้วกันปุ๊บ คือแบบมันออกง่ายขนาดนี้เลยเหรอ สุ่มปุ๊บมาเลยไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลย มาสุ่มต่อละปุ๊บ โอ้โห ระดับแบบกากๆทั้งนั้นเลยทุกคน อีกครั้งนึงนะปุ๊บ มี Legendary มานะทุกคน เราแบบสุ่มได้1อันนะ ก็เป็นตัวนี้เลยนะ 1% นะทุกคน อันนี้ 0.01 มันจะออกเหรอวะ สุ่มไปอีกครั้งนึงปุ๊บ เอา หมดละ หมดละไม่เหลืออะไรเลย ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ขอเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ คือผมมาทดลองเล่นเฉยๆไงว่ามันโอเคหรือเปล่า เล่นไปเล่นมาก็สนุกดีเหมือนกันนะ เล่นกับคนอื่นแล้วก็ไปแบบไปพูดคุยในห้อง trade ตัวนะ ซึ่งผมก็ trade กับใครไม่ได้เลยนะ ไม่มีใครให้ตัวผมละ ตัวผมกากเกินไปนะทุกคน โอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้ติดตามผมเนี่ยก็ฝากติดตามด้วยละกันนะทุกคน เอาไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบายครับ
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I